สวัสดีสบายดีพี่น้องปองไปเมื่อสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเดิมเนาะเที่ยงคืนพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเฮามาตำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมันเดิกเลยนี่ โอ้บักพริกพี่น้องบักพริกแดงใจวายอยู่ ตำตับตับตับ ใส่ปลาแดกนี่พี่น้องปลาแดกไหมพรอนนะคะทุกคน แซ่บพี่น้องบอกเลยว่าแซ่บ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมะนาว โซรส เผ็ด ใส่มะฮุงลงไป ซิมบัดนี้ แล้วพี่น้อง มาเทกันเลยพี่น้องบัดนี้ พี่น้อง ตำแล้วตำแล้ว แล้ว โอ้พี่น้องจะแซ่บบ่จะแซ่บบ่พี่น้อง ตำแล้วพี่น้องตำมะฮุงใส่ปูม้าพี่น้อง นี่ เส้นหมี่ที่ลวกวางหันพี่น้องเส้นหมี่เช้าหน่อยลวกวางหัน เทลงไป นี่พี่น้อง ไปพี่น้องกินกันเลย อันนี้คือแคบหมูใช่ไหม อันนี้น้ำตกนะ นนผู้เลี้ยง
ก็เอาไปเลยเก็บไปเลย
เทแคบหมูลงไปแทะ
เอาไม่เห็นแล้วมันจะแห้งเข้าไป น้ำตาลที่ไหน อย่าตักใส่ต้องสีแสบ
หนาวมาก นี่แคบหมู เอาไปทั้งเราไหม เอาไปทั้งเรา
ใส่เงา
เด้อพี่น้องกินข้าวเลิกงำเช้าหน่อยเด้อผู้ใดยังทันนอน ข้าวเหนียว น้ำตกหมูพี่น้อง
นับกันเลยปีเกียร์สวยครับ ทำไรเหือสับเลย เพชรแบบพริกแห้งเนาะ
แหลกหมดอีก ไม่ใช่เนี่ยเวลาเลิกเลยหายได้หลายเนาะ เวลา
สั่งเด็กๆตอนเที่ยงๆ บ่ได้หลายเด้อ
สั่งกัน เวทนี่ หน่อยเดียว ข้าวเหนียวแซ่บๆ ปลาเผ็ดแห้งเลย พริกแห้ง
เออ
แคบหมู ซื้อมา2 ถุง
เหนียวเอาไปยัก
โอ้ย น้ำตาสิไหล
กินในตัวก็ถูกว่า
ไม่ต้องกินเผ็ด
จะบอกว่า
กินอย่างไรนะจังเผ็ด
หัวเปียกอะไร เนาะ
เผ็ดเหรอสู
ให้ไปกินห่อนๆให้เพชรกินกับกินส่วนเรากินแกงไก่
เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ
บอกเผ็ดเลยนะ
จับน้ำตา
ไม่เผ็ดเลย
จับน้ำตาก่อน
ให้ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยพี่น้องไม่เผ็ดเลย อร่อยมาก
ไม่เผ็ดน้อยไม่เผ็ดหลาย
นี่ปูม้าพี่น้อง
สุดว่า
ปูม้า ปูม้าพี่น้องปูม้าสดๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าสดไม่สด ขอชิมก่อนนะ
อ๋อ
ของกล่องมันละหมวก
ปูสด
เงินละหมวก
เนาะ เนื้อหวานแจ๋วเลย
แนมเบิ่งก็เห็นอันนั้นอยู่แล้วแต่มันสิมีไข่มี
พี่น้อง ตำหุงใช้แคบหมู ใครไม่กินฉันกินแล้วนะ
กินแล้ว
พี่น้องปูม้า ปูม้า
เราเอามาบอกอันนี้มันเป็นละหมวก แต่ที่วันละมาตอน2 โมง
ปิดหน้า ปิดหน้าอยู่ที่เมื่อไหร่บ้าง
ชิ้นหวานหวาน พี่น้องใบบัวบก ใบบัวบกแก้ซ้ำในว่าสัน แต่บ้านเฮาเอิ้นว่าผักหนอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าใบบัวบกแก้ซ้ำในค่อยว่าบ่แม่นดอก ยาพุ่นมันจังแก้ใบบัวบกมันสิแก้ซ้ำในได้จังได
มาลองกิน
เผ็ดเด้ บ่เผ็ดเลย
บ่เป็น ไอ้โหลดเส้น
เอามา
แสบมัดปาก บ่เผ็ดเลย แซ่บเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ตามมาเผ็ดกับแซ่บ
ทำบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะตำหุ่งพี่น้องว่าบ่แม่
เอาเองตอบเลยแล้วสิได้เบิ่งคนไหนบ้าง
กินน้ำตกพี่น้องน้ำตก พี่น้องน้ำตก น้ำตกเมืองไทยอ่ะกินกับข้าวพี่น้องแต่น้ำตกบ้านเฮากินไม่ได้ <laughs> หาเฉยเตี้ย
แม่บ้าง
ยังบอกแล้วอันนี้กันยัง
เออกินน้ำมัน เหมือนน้ำบอก
กองหัวว่าเผาร้านนี้ไม่ได้หน่อยๆนั่นน่ะเนาะ ทำหนึ่ง10 บาท แล้วหยิบของอ่ะ ทบแขนกลับมานี่เอาแล้ว อ่า
มันไม่ได้มีคนกินค่อยไม่กินมาหัว
ป่ะกินเป็นหลายอัน นี่กินแต่หัวกระจ้วงเท่านี้
อย่างคือจวง
เอาก็กินตัวนี้กินตัวนี้แล้ว
จวง
มึงลงว่าเหมือนก็เป่าอย่าง
ฟังมันหูจัง
ไม่ได้หูเรื่อง
ฟังมันถาม
แนวพวงแนวจวงแนวอย่างเลย
หยาดใส่มือเลย ใส่จะโดนแล้วล่ะ แต่ห้ากระบอก
ใช่เลย
บ่ใส่มือบ่แซ่บได้พี่น้องกินตำผงนะ
ได้ตอนประเด็น กินก่อน เฮ้ยดำซิ้วมาซุกแล้วแล้วก็เป็นตะปีแท้ น้อย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเผ็ดหลายกว่า ปูม้า ปูม้า นี่มันสดได้มันยังมีไข่อยู่ เนื้อหวานหวาน
ได้ยัง
จะให้แล้วบัดนี้บอกตรงๆโลด
อันนี้ตาไก่
พี่น้อง ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเผ็ดแห้งหลาย แล้วก็มันใกล้สิหมดแล้วพี่น้อง แล้วก็เผ็ด ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อ
เจ้าแหละ
ไม่กินมึงกับกูกินแค่นั้นนะ
พี่น้องเด้อเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบ่วงชิว
ฝากติดตามช่อง YouTube สาวน้อยพาเห็ดพากิน Channel เด้อพี่น้อง โอ้ยเผ็ดแห้งเลย สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย กินหลายคนอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาอายกล่องเนาะพี่น้อง ไปที่เห็นแต่ผู้เดียววันนี้บ๊ายบาย